วันนี้เราพามาทำแซนด์วิชเกาหลี ไข่แฮมตัดง่ายสวยแบบนี้ ก่อนอื่น ใช้ขนมปังสีขาว 4 แผ่น ตัดไข่ 1 ฟองให้เป็น 4 ชิ้นแบบนี้ วางไข่แดงให้อยู่บริเวณกลางของแผ่น ใส่ผักลงไป ผักที่ร้านจะใช้ 3 สี จะมีกรีนโอ๊ก แครอท และก็กะหล่ำม่วง เวลาตัดมาสีมันจะตัดกันสวยทุกคน ต่อไปก็ใส่แฮม แฮมเราจะใช้อย่างนี้ โบลาน่า เขาใช้แบบนี้ จับบีบ บีบเข้าหากันใช้ 2 แผ่น แล้วก็ประกบ สเต็ปการประกบก็คือ 1 2 3 ไข่แล้วก็ราดน้ำสลัดตัวนี้เป็นสูตรของทางร้าน ราดน้ำสลัดไปทั่วๆฉ่ำๆ แล้วก็ใส่ชีส นี่จะเป็นไข่แฮมชีส เพิ่มความอร่อยนัวให้ลูกค้า ประกบ 1 2 3 แบบนี้เพื่อความรวดเร็ว ที่ร้านจะทำเร็วมากเพราะว่าทำทีละหลายแผ่น เราห่อแล้วก็ห่อแบบของขวัญแบบนี้เลย แบบนี้ จับให้มันแน่นที่สุด ติดเทปใสแค่ 3 แผ่นพอ แค่นี้อยู่เลยทุกคน แต่ที่สำคัญคือจับกดให้มันแน่น มีดที่เราจะใช้หั่นต้องคมทุกครั้งลับก่อนเปิดร้าน ตามนี้ ได้แล้วสวยงาม กระดาษห่อแซนด์วิช อยู่ในแอปส้มแอปฟ้า หรือบรรจุภัณฑ์เบเกอรี่ใกล้บ้านมีหมดทุกคน บอกเขาว่า กระดาษห่อเบอร์เกอร์ มันคือกระดาษห่อเบอร์เกอร์ อย่างนี้ สวยงาม กล่องที่เราจะใช้ ที่มันจะพอดีกับแซนด์วิชของเราก็คือ PT 103 ตามบรรจุภัณฑ์เบเกอรี่ หรือแอปฟ้าแอปส้มได้หมด ตัวนี้ 1 แพ็คจะอยู่ที่ 85 บาท แพ็คให้สวยงาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้านสลัดบ้านๆ มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย